สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิรภิญญา
สวัสดีค่ะ
เนาโอโล ชั้นม.5/6 เลขที่26ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชฎาพร วันดี เลขที่36ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแสงเชิงรังสีค่ะ
แสงเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง ดังนั้นแสงจึงมีสมบัติเหมือนกับคลื่นโดยทั่วๆไปนั่นเอง แสงสามารถเกิดการสะท้อน การหักเห การเลี้ยวเบน และการแทรกสอดได้โดยทั่วไป เมื่อแสงกระทบกับวัตถุ วัตถุจะดูดกลืนแสงไปบางส่วน และแสงส่วนที่เหลือจะสะท้อนที่ผิววัตถุกลับสู่ตัวกลางเดิม การสะท้อนของแสงจะขึ้นอยู่กับลักษณะผิววัตถุ โดยวัตถุที่มีผิวเรียบเป็นมัน เช่น กระจกเงา ผิวน้ำนิ่ง โลหะที่มีมันเงา จะสะท้อนแสงได้ดีกว่าวัตถุที่มีผิวขรุขระ เช่น ผ้า กระดาษ เป็นต้น ประเภทของการสะท้อนของแสง การสะท้อนของแสงแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ 1. การสะท้อนสมบูรณ์ เกิดขึ้นเมื่อรังสีขนาด ตัดออกได้ไหม
รีบพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวรอ
เกิดขึ้นเมื่อรังสีขนานของแสงตกกระทบกับวัตถุที่ผิวเรียบ ทำให้รังสีสะท้อนทุกรังสีจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน 2. สะท้อนไม่สมบูรณ์ เกิดขึ้นเมื่อรังสีขนานตกกระทบผิววัตถุที่มีผิวขรุขระจะทำให้รังสีสะท้อนมีทิศทางต่างๆกัน การหักเหของแสง การหักเหของแสงเป็นสมบัติหนึ่งของคลื่น ซึ่งแสงจัดเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง ดังนั้นแสงจึงสามารถเกิดการหักเหได้ การหักเหของแสง การหักเหของแสงจะเกิดขึ้นเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน เป็นผลทำให้อัตราเร็วคลื่น ความยาวคลื่น และทิศทางการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ความถี่ของแสงยังคงเดิม ซึ่งในขณะที่แสงเกิดการหักเหก็จะเกิดการสะท้อนของแสงขึ้นพร้อมๆกันด้วย กฎการหักเหของแสงมี2ข้อดังนี้ 1. รังสีตกกระทบ รังสีหักเหและเส้นแนวฉากอยู่ในระนาบเดียวกัน 2. สำหรับตัวกลางคู่หนึ่ง อัตราส่วนระหว่างค่าไซน์ของมุมตกกระทบในตัวกลางที่1กับค่าไซน์มุมของมุมหักเหในอีกตัวกลางที่2มีค่าคงที่เสมอ ซึ่งค่าคงที่นี้คือค่าดัชนีหักเห มุมวิกฤตและมุมสะท้อนกลับหมด หากพิจารณาถึงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงที่รอยต่อของตัวกลางคู่หนึ่ง พบว่าเมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มีความหนาแน่นหรือค่าดัชนีหักเหน้อยไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นหรือค่าดัชนีหักเหมาก แสงจะหักเหเข้าหาเส้นแนวฉาก ตัวอย่างเช่น เมื่อแสงเดินผ่านรอยผ่านต่อ เมื่อแสงเดินผ่านรอยต่อ จากอากาศไปยังน้ำ รังสีหักเหและแสงจะเบนเข้าหาเส้นแนวฉาก เนื่องจากอากาศมีความหนาแน่นและค่าดัชนีหักเหน้อยกว่าน้ำ แต่ในทางตรงกันข้าม หากแสงเคลื่อนที่จากน้ำไปสู่อากาศ ซึ่งเป็นการเดินทางผ่านรอยต่อของตัวกลางที่มีความหนาแน่น หรือค่าดัชนีหักเหมาก ไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่น หรือค่าดัชนีหักเหน้อย รังสีหักเหของแสงจะเบนออกจากเส้นแนวฉาก การมองเห็นและการเกิดภาพ การเขียนรังสีของแสงเพื่อแสดงตำแหน่งและขนาดของภาพของวัตถุที่อยู่หน้าผิวสะท้อนราบ เช่น กระจกเงา ทำได้โดยอาศัยกฎการสะท้อนของแสง ซึ่งต้องลากรังสีตกกระทบจากวัตถุ สังเกตเห็นได้ว่า รังสีสะท้อนจากกระจกเงาราบจะไม่ตัดกันหน้ากระจก จึงต้องต่อแนวรังสีสะท้อนไปหน้ากระจกโดยเขียนเป็นเส้นประ เนื่องจากไม่ใช่รังสีของแสงจริง จุดตัดของเส้นประคือตำแหน่งที่เกิดภาพดังนั้น ภาพที่เกิดขึ้นจากกระจกเงาราบจึงเป็นภาพเสมือนมีลักษณะหัวตั้งเหมือนวัตถุ และเรียกระยะห่างระหว่างกระจกกับภาพ ระยะภาพ ความลึกจริง ความลึกปรากฏ การมองเห็นวัตถุจะอยู่ใกล้หรือไกลกว่าความเป็นจริงนั้นสามารถพิจารณาได้โดยการใช้กฎของสเนล ซึ่งขึ้นอยู่กับค่าดัชนีหักเหของตัวกลางที่มีวัตถุเทียบกับค่าดัชนีหักเหของตัวกลางที่มีตาผู้สังเกต ในกรณีที่มีค่ามากกว่า จะทำให้มองเห็นวัตถุใกล้กว่าความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น คนดูปลาในน้ำ แสงสะท้อนจากปลาจะเคลื่อนที่ผ่านน้ำกับอากาศ แล้วจึงเข้าสู่ตา จะพบว่าปลาจะอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง เป็นต้น โดยเรียกความลึกจากผิวรอยต่อของตัวกลางจนถึงตำแหน่งของวัตถุ ความลึกจริง และเรียกความลึกจากผิวรอยต่อของตัวกลางถึงตำแหน่งของภาพที่เห็นว่าความลึกปรากฏ
ภาพจากเลนส์บางและกระจกเงาทรงกลม เลนส์บาง เลนส์บางเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับศึกษาการหักเหของแสงและการเกิดภาพ ซึ่งเป็นตัวกลางโปร่งใส ทำด้วยแก้วหรือพลาสติก มีลักษณะผิวเป็นโค้ง โดยผิวโค้งของเลนส์อาจจะได้มาจากส่วนหนึ่งของผิวโค้งทรงกลม ทรงกระบอก หรือพาราโบลาก็ได้ และส่วนที่มีความหนาที่สุดของเลนส์จะมีค่าน้อยเมื่อเทียบกับระยะวัตถุ ระยะภาพ และรัศมีความโค้งของทรงกลม ในที่นี้จะศึกษาเลนส์บางที่มีผิวโค้งทรงกลม โดยผิวแต่ละด้านของเลนส์ไม่จำเป็นต้องมีรัศมีความโค้งเท่ากัน เลนส์บางแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ เลนส์บาง และเลนส์เว้า 1 เลนส์นูนคือ เลนส์ที่มีตรงกลางหนากว่าขอบเลนส์เสมอ เมื่อให้ลำแสงขนานผ่านเลนส์นูนจะเกิดการหักเหลู่ของเข้าหากัน และไปตัดจริงที่จุดโฟกัส ดังนั้นเลนส์นูนจึงมีสมบัติในการรวมแสง 2 เลนส์เว้า คือเลนส์ที่มีบริเวณตรงกลางบางกว่าบริเวณของเลนส์ เมื่อมีลำแสงขนานเคลื่อนที่เข้าหาเลนส์จะเกิดการหักเหลู่ออกจากกัน ทำให้รังสีไม่ตัดกัน แต่ถ้าต่อแนวรังสีออกไปทางด้านหน้าของเลนส์ จะพบว่ารังสีจะไปตัดที่จุดโฟกัสเสมือน ได้เลย แสงและสีการมองเห็นแสงสี การมองเห็นแสงสีส่วนประกอบสำคัญของที่ทำให้ เอาใหม่ดีกว่า ไม่ต้อง หนึ่งสองสามแสงสีและการมองเห็นแสงสี ส่วนประกอบสำคัญของตาที่ทำให้มองเห็นสีต่างๆ คือ จอตาหรือเรตินา ซึ่งเซลล์รับแสงที่จอตามีจำนวนมากและแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ เซลล์รูปแท่งและเซลล์รูปกรวย 1 เซลล์รูปแท่ง มีความไวเฉพาะต่อแสงที่มีความเข้มน้อย แต่ไม่สามารถจำแนกสีของแสงได้ 2 เซลล์รูปกรวย มีความไวเฉพาะต่อแสงที่มีความเข้มสูง และสามารถจำแนกสีของแสงได้ แบ่งออกเป็น3ชนิด แต่ละชนิดไวต่อแสง สีปฐมภูมิแต่ละสีคือชนิดที่ 1 มีความไวสูงสุดต่อแสงสีน้ำเงิน ชนิดที่มี 2 มีความไวสูงต่อแสงสีเขียว และชนิดที่ 3 มีความไวสูงสุดต่อแสงสีแดง ถ้ามีแสงอื่นนอกจากแสงสีปฐมภูมิมาเข้าตา เซลล์รับแสงรูปกรวยมากกว่าหนึ่งชนิดจะถูกกระตุ้นพร้อมกัน สัญญาณทุกสัญญาณจะถูกส่งไปยังสมองเพื่อแปลผลความรู้สึกในการมองเห็นสีผสมของแสงนั้น หากมองแสงสีเขียวที่มีความสว่างมาเป็นเวลานาน หลังจากนั้นไปมองแสงสีขาวในทันที เราจะมองไม่เห็นแสงสีขาว แต่จะมองเห็นแสงสีม่วงแดง เนื่องจากเซลล์รูปกรวยที่มีความไวต่อแสงสีเขียว นั้นเมื่อล้าจนไม่พร้อมที่จะรับรู้แสงสีเขียวใดๆ ดังนั้นสัญญาณที่ส่งไปยังสมองจึงมีแต่แสงสีน้ำเงิน การอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพียงชนิดเดียวที่นัยน์ตามนุษย์สามารถมองเห็นได้ แสงในธรรมชาติโดยส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์ ซึ่งมีลักษณะเป็นแสงสีขาว โดยแสงสีขาวจะประกอบด้วยแสงสีต่างๆ ทั้งหมด 7 สีได้แก่ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดง เมื่อให้แสงขาวส่องผ่านปริซึมสามเหลี่ยม จะเกิดการหักเหขึ้นสองครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้น ณ ตำแหน่งแสงขาวกระทบกับผิวปริซึม และครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ผิวปริซึมออกไปยังอากาศ พบว่าแสงที่หักเหออกมาจากปริซึมจะแยกเป็นแถบสี 7 สี เรียกว่าปรากฏการณ์นี้ว่าการกระจายแสง และเรียกแถบสีเหล่านี้ว่าสเปกตรัมของแสงสีขาว โดยแสงแต่ละสีจะมีมุมหักเหต่างกัน เป็นผลให้ตำแหน่งที่ปรากฏการณ์บนฉากต่างกันไปด้วย ยกตัวอย่างโจทย์และวิธีนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ